ตาเบลอมาก
ไม่เป็นไรยามแถวนี้รู้จักกัน น้องนุ้งนิ้งรู้ยังคะว่าน้องนิวตี้เขาไปเป็นน้องใหม่มหาลัยน้อง
รู้แล้ว
ดีใจไหม
รู้แล้วค่ะป้าเก๋บอกว่าให้หนูเอาหนักๆเลย
เออใช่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 
แรงตรงเนี้ยค่ะแต่
จัดหนักจัดหนัก
ป้าเก๋ใช่ไหม ใช่ใช่
เออ
หลัง
ป้าเก๋เป็นคนสั่งและชักใหญ่
ไม่น้องรักกันไงน้องรักกัน
ให้นุ้งนิก ไปรับน้องนิวตี้แต่นุ้งนิกไม่ได้รับค่ะเพราะอยู่คนละคณะ
เสียใจมาก
น้องนุ้งนิ้งเป็นรุ่นพี่ที่หน้าเด็กกว่ารุ่นน้องนี่คะ
ใช่ อุ้ยบ้าไม่ใช่ค่ะนิวตี้เขา
ดูหน้าน้องนิวตี้
เอ้ยหนู
มหาลัยนี้ดียังไงเนี่ยทำไมมีแต่คนสวยคนหล่อ
มหาลัยนี้
โอ้โห
น้องตีไงน้องตี
เป็นเก่ง
โอ้ยแกคนเดียวสิ
ไง
พี่ตีหายไปแล้ว
เก่ง
อ้าวไม่เรียนแล้วเหรอ
จาก เปล่าค่ะเรียนค่ะแต่หายสับสนแบบการทำงานเพราะทำงานเยอะกว่าเพราะเจอกันทุกๆวันศุกร์เพราะวิชาเรียนรวมเรียนด้วยกัน
อ๋อ อ๋อ
เก่งเก่งเนาะ
มหาลัยนี้เขาสวยก็หล่อนะเคล็ดลับล่ะคะทำไมถึงหน้าตาดีกันทุกคนน่ะ
ฮะ อุ้ยตุ้ย มันตุ้ยตัวเองค่ะไม่ได้ตุ้ยคนอื่นค่ะ
น้องสวยอะน้องก็สวย
อ๋อขอบคุณค่ะสวยๆยังไงคะ
วันนี้มาทำอะไรคะสองคน
วันนี้ไปเรียนแต่งหน้ามาค่ะบอกไปสิคะ
จริงเหรอ
ชอบค่ะแต่วันนี้นุ้งนิกเสร็จเพื่อนศิลปกรรมทุกอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมเพื่อนศิลปกรรม
จริงเหรอ
นี่ตรงนี้สวยมาก
ทำให้หมดเลย
โหสวยสวยมากจริงๆสวย
แต่หน้าสวยมากยอมรับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเจอกันอีก
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เพื่อนศิลปกรรมหมดเลยวันนี้
สวยอ่ะ
สนุกสนานกับเพื่อนศิลปกรรมเขาเพื่อนศิลปกรรมพวกตูดอะค่ะทำให้หมดเลย
พวกตุ๊ดนะคะ
อ๋อครบตุ๊ดไว้อะ
น่ารัก
เรา
ดี
น่ารัก
ควรจะเป็นตุ๊ดนะคะจะได้แต่งตัวสวยๆสมัยนี้นะคะ
อ่า น้องนิวตี้สวยเพราะมีแฟน
ว้ายไม่เกี่ยว ไม่มีทางค่ะมีแฟนจะโทรมขึ้นไม่ใช่เหรอได้ข่าวว่าอย่างนั้น
ไม่มีใครถ่ายรูปกับน้องเลยเหรอ
ไม่เป็นไรค่ะ
เหรอแต่เราอยากถ่ายอะมาพี่เย็นๆ
มาเลยค่ะป้าเก๋
พี่จำรัน
มันเป็นความจริง
ลือแข่งอย่างเดียวไม่ได้นะป้าเก๋
ความจริง
เจ๊อยู่ควรจะอยู่ตรงกลางมากเลย
เจ๊คนอยู่ตรงกลาง
เหมือนหลุมอากาศไหมไม่เหมือนโอ้โหสวย
ไม่โอเค โอ้เห็นแขนคนถ่ายก่อน
โอ้โห คุณพ่อรอก่อนนะ อุ้ยเห็นไหมรัวชัตเตอร์ไม่ยั้ง
จะไม่
ชอบตรงที่รัวชัตเตอร์ค่ะ ชอบมาก
ไม่ต้องยืนนานนะ
เจ๊ปรับอะไรอ่ะ บ๊ายบายเด็กน้อย
บายบายขอโทษค่ะขอโทษ
คนอะไรก็ใส่อะไรก็สวย
เว้ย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  เร็ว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 
เฮ้ยสีนู้นปากสวยจังแม็กปะ
แม็ก
แอะ
สวยตั้งแต่รถเลยค่ะมีขนตา
ใช่เราเห็นแล้วแหละเราก็จะไปเด็ดขนตาทิ้ง
เจ๊เราเห็นแล้ว เหมือนพี่เต้เลย
เป็น character เจมาก
บ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายจะทำงานนะเจ๊จ๋า พี่สวัสดีค่ะเดี๋ยวรอเจ๊มารับจ้ะ
ก็สวัสดีค่ะขับรถดีๆค่ะ เร็วๆลูก
บาย
bye bye ค่ะแล้วเจอกันอีก
รอนานแล้วไม่มาทีหิว
ความจริงนะคะรุ่น6สวยทุกคน
ไปไหน
หันหน้ามาแล้วถ่ายรูปกันหน่อยสิคน
อย่า จริงมีรังสี
อุ้ยน่ารักหอมพี่หอมพี่แอนหน่อยลูกหอม
เอาไปซื้อรถ
พี่แอนหน่อย
เดี๋ยวพี่แอนซื้อมาไปซื้อรถ
ขึ้นรถอีกคันหอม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 
หอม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 บ๊ายบาย
สองสาม